สวัสดีค่ะทุกคน เราดวงดีได้ที่จอดอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เออเกือบเนาะ
ดวงดีมากอ่ะเกือบไม่ได้อ่ะมาได้แบบมางานทุ่งสีเมืองอ่ะมีความสุขทุกที่อ่ะ
ทำไมนะ
มาทุ่งสีเมืองทุกที่อ่ะมีความสุขทุกวันอ่ะ
งานดีประจำปีนะคะ งานทุ่งศรีเมืองนะคะ จังหวัดอุดรธานีจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะ วันที่หนึ่งถึงสิบสองธันวานะคะ โดยประมาณเนาะภายในงานนะคะก็จะมีการออกร้านนะคะของกาชาดนะคะ มีของรางวัลแจกมากมายเลยนะคะ นอกจากนี้ยังมีอาหารอร่อยๆนะคะ มาจากทั่วทุกมุมของประเทศเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของเราสองคนนะคะ ไม่ได้ไปเดินที่ไหนหรอกค่ะนะคะ ก็จะอยู่บนเวียนแถวๆเครื่องเล่นนะคะ โซนเด็กเล่นนั้นเรียกได้ว่าพี่เยลลี่ชอบมากเลย แล้วก็ภารกิจในวันนี้นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ เล่นแทมโพลีนนะแล้วเดี๋ยวจะต้องตามหาขนมพ่นควันเดี๋ยวตามพี่เยลลี่ไปดูเลยค่ะ หมดแล้วแดนเดียว เป็นยังไงบ้าง
อยากตักไอ้เนี่ยขนมอ่ะ
อะไรนะ
อยากลองตักขนมอ่ะ
ทำขนมลาเคยเห็นไหมไหลลงมาแบบนั้นอยากลองไหม เยลลี่หันหน้ามาเร็ว นิทรรศการอะไรก็ไม่รู้นะ ตรงนี้น่ะ มันก็จะมีแบบน้องวัวน้องควายอ่ะทำไมควายเขาน่ารักอย่างเงี้ยน่ารักอ่ะ เยลลี่หันมายิ้มหน่อย ว้าวเย็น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 มาก
เลยเย็นมาก
อันนี้ชอบมากต้องกินทุกปีใช่ไหม โอเค ไปแล้วค่ะกลับบ้านแล้วเถอะ ดึกแล้วกลับบ้านได้ไหม จ้ะภารกิจสมบูรณ์แล้วนะ ไหนต้องกินแล้วมันเป็นยังไง ตาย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  แล้วเราเราจอดทางนี้นะ ไปโอเค let's go กลับบ้าน ได้ไหมโอเคใส่กันโอ้ยตัวที่สอง
วันนี้ได้ปลาทองสองตัวแน่
เดี๋ยวพี่เอาน้ำใส่ก่อน เฮ้ย ได้อีกแล้ว เก่ง เฮ้ย ทำไมวันนี้เก่งจัง top form มากโอ้ยไม่เป็นไรลูกเทใส่นี้เลย เก่ง
กี่ตัวแล้วน่ะ
สี่